สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม อายุน้อยร้อยล้าน วาไรตี้ธุรกิจที่ยืนหยัดเคียงข้าง SME ไทยมานานกว่า 9 ปี กับ 1,000 เรื่องราว เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจ และพร้อมจะพาทุกคนก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม วันนี้อยู่กับแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิด ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับอายุน้อยร้อยล้าน พาทุกท่านออกเดินทางไปพบกับเหล่าสุดยอดนักคิด ธุรกิจต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ 16 สัปดาห์ 32 นักคิดที่จะมาแบ่งปันประสบการณ์ และส่งต่อความรู้ให้กับคนที่อยากทำธุรกิจนำไปสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จ และเติบโตอย่างยั่งยืน วันนี้เราออกเดินทางพาทุกคนไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อมาพบกับบริษัท Herb Basics ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องหอมโฮมสปาและบำรุงผิว ที่ทำมาจากสมุนไพรขึ้นชื่อในประเทศไทย และได้รับมาตรฐานการผลิต GMP และมีมาตรฐาน Halal ที่โดดเด่นในเรื่องของความหอมของผลิตภัณฑ์ จนได้รับการยอมรับและโด่งดังในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศ สร้างยอดขาย 1 ล้านชิ้น และสร้างรายได้กว่า 100 ล้านบาทต่อปี และพบกับบริษัทวินบรอดแบนด์ที่พัฒนาระบบ IT Solution เพื่อตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัย สำนักงาน ออฟฟิศ ให้มีความปลอดภัยด้วยอุปกรณ์สแกนใบหน้าและวัดอุณหภูมิ จนมีผู้มาใช้บริการกว่า 30 องค์กรต่อปี สร้างรายได้ 12 ล้านบาท และเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายดิจิทัลคลัสเตอร์จังหวัดเชียงใหม่ ที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัล เพื่อมาช่วยเหลือและพัฒนานักธุรกิจ SME ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการอายุน้อยร้อยล้านในแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิดนะครับ วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อมาตามหาธุรกิจ SME วิสาหกิจชุมชน เกษตรอุตสาหกรรม หรือว่าคนที่กลับบ้านเกิดแล้วมาพัฒนาสินค้าของตัวเอง จนกลายเป็นสินค้าขายดีมีชื่อเสียงในระดับประเทศและระดับโลกเลยครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผลิตภัณฑ์เครื่องหอมโฮมสปาและผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแบรนด์ Herb Basic ครับผมซึ่งได้มาตรฐาน GMP แล้วก็ได้มาตรฐานฮาลาลด้วยครับผมและสามารถสร้างยอดขายได้ปีละ 100 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับผมมาแล้วฮะวันนี้แน่นอนผมไม่ได้เดินทางคนเดียวนะครับผมมากับน้องชายสุดหล่อเอวดีมากครับผมแต่ว่าตอนนี้นัดกันตรงนี้แต่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวต้องไปตามหาซะหน่อยครับผม แอบมานวดสบายอยู่นี่นะเอง
โอ้ยโอ้ยพี่ทำไมมันหนักอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว
สบายไหมคะคุณปอ
สบายบ้าอะไรล่ะครับ
สบายไหมคะ โอ้ย
สบายไหมล่ะแอบนวดอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ
ตกใจหมดพี่
นี่ไปเสร็จหรือยังเดี๋ยวต้องไปทำงานนะเนี่ย
พี่จะทำอะไรผมอะครับ
ไม่ทำหรอกค่ะ
แหม
เดี๋ยววันนี้จะพาน้องปอเนี่ยนะไปรู้จักกับคุณดอนเจ้าของผลิตภัณฑ์โฮมสปานะครับที่เขาเอาสมุนไพรไทยเนี่ยมาสร้างเป็นแบรนด์ชื่อ
ครับผม
Herb Basic
ครับผม
สามารถสร้างยอดขายได้ปีละล้านชิ้นเลยนะ
เป็นล้านชิ้นเลยเหรอครับ
เป็นล้านชิ้นเลย
กลิ่นที่ผมนวดอยู่นี่ใช่ไหม
นี่แหละอันนี้อะไรที่ใช้อะไรกลิ่นเป็นยังไงบ้างล่ะ
หอมมากครับผม
เพราะงั้นถ้านวดเสร็จแล้วเดี๋ยวตามพี่ไปเจอคุณดอนเลยดีกว่า
ได้ครับพี่ขอต่ออีกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มา โอเคงั้นผมจองอีกเตียงด้วยนะครับ
ฮะ
ไปครับผม มาแล้วนี่น้องปอสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับและ
ค่ะ
ครับพี่ด
นี่ครับคือคุณดอนนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ
Herb Basic นะครับที่น้องปอได้ไปใช้นวดตะกี้นี้เลย
ครับผม ผลิตภัณฑ์ดีมากเลยครับผ่อนคลายครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
ผม
โอเค
มีผลิตภัณฑ์กี่ประเภทครับที่เราส่งให้ตามร้านสปาแบบนี้ครับ
ถ้ากลุ่มของสปาเนี่ยจะมีประมาณ 5 หมวดหลักๆอะค่ะ
ครับผมมีอะไรบ้างครับ
มีอะไรบ้างครับพี่ดอน
ก็จะมีพวกน้ำมันนวด ลูกประคบ พวกสครับโลชั่น
อืม
แล้วก็มี spa oil เป็นพิเศษ
อืม
จริงๆก็มีพวกน้ำมัน diffuser ที่เขาเอาไปใช้จุดในสปาด้วย
กลิ่นสร้างกลิ่นสร้างอารมณ์
ใช
อารมณ์
ด้วยใช่ไหมครับผมถามอย่างนี้เห็นสวยๆอย่างนี้
่ใช่ค่ะ ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ
48แล้วค่ะ
48 แล้วเหรอครับโอ้โห
48
ค่ะ
ดูไม่ถึงเลยเนอะ
ดูเด็กมากดู
อันไหน
เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
เด็กมาก
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้นะครับผม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คุณดอนทำธุรกิจเนี้ยมากี่ปีแล้วฮะ
พี่ทำก็ 18 ปีแล้วค่ะ
18 ปี
ค่ะ
ไอ้จุดเริ่มต้นของการมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสมุนไพรมันเริ่มต้นยังไงครับ
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่พี่กลับมาทำมาที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
ก็พอดีคุณแม่เนี่ยเขาไปเรียนสมุนไพร
ครับ
อืม
คุณแม่เขามีความชอบเรื่องสมุนไพรแกก็ไปเรียนแล้วก็หนึ่งในหลักสูตรที่แกเรียนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นการต่อยอดเอาสมุนไพรน่ะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
เช่นมาทำแชมพูหรือว่าทำสบู่
ครับ
พอคุณแม่ทำเนี่ยเขาก็ทำแจกเพื่อนเราก็เห็นผลิตภัณฑ์ของคุณแม่แล้วเราก็มองว่าเออมันน่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้
ครับ
ก็คือในเรื่องของ packaging เพราะว่าพี่ทำพวก
อืม
packaging
อ๋อตอนทำงานที่กรุงเทพทำงานเกี่ยวกับ
อืม ใช่
ทำอะไรอะ
แพคเกจจิ้งมาก่อน
ใช่ใช่ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ของคุณแม่เนี่ยมาปรับปรุงพอปรับปรุงเสร็จเราก็เลยลองเปิดร้านขายดูเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นเมืองท่องเที่ยว
อืม ครับ
อ่า
เราก็มองว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยที่เป็นสมุนไพรไทยเนี่ยกลุ่มนักท่องเที่ยวน่าจะชอบนะเพราะมันมีความแปลกพอลองทำแล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีก็ขยายมาเรื่อยๆลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเขามักจะบอกต่อ
อืม อืม
เขาก็จะมีบล็อกเกอร์ของเขาซึ่งเขามาโดยที่เราก็ไม่ทราบ
ครับ
พอเขามาแล้วเขาไปเขียนรีวิวนู่นนี่นั่นเราก็เลยทำให้เป็นการประชาสัมพันธ์เราไปในตัวเราก็ค่อยๆขายค่อยๆขยายสาขาไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เวลาเราผลิตอะไรเนี่ยก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ติชม
อืม
อืม
มาเล่าให้เราฟังว่าเฮ้ยที่ประเทศฉันเขาทำแบบนี้นะทำไมเธอไม่ลอง adapt ดูเอาสมุนไพรไทยมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
เราก็เลยได้ไอเดียมาพัฒนา
ใช
อ
ของเราด้วย
่ใช่ค่ะ
ืม
เห็นบอกชาวต่างชาติเยอะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ ที่นี่ขายต่างชาติก็ 90% นะคะ
90%เป็นต่างชาติล้วนๆเลย10%
90% เลย
ค่ะ
เป็นคนไทยเท่านั้นเอง
ค่ะ
โอ้โหขายดิบขายดีขนาดนี้ต้องถามหน่อยครับว่าเคยทำยอดขายสูงสุดเนี่ยปีเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ก็ร้อยนิดๆนะคะ
100 กว่าบาทเองเหรอว้ายมันเปิดร้านซะใหญ่โตกัน
ร้อยล้านพี่ร้อยล้าน
อ๋อร้อยล้านร้อยล้านอ๋อ
อ๋อ
100 ล้านเลยเหรอโอ้ยแหม่
ไม่ใช่ 100 บาทค่ะ
<laughs> ไอ้100 ล้านเนี่ยต้องขายสินค้ากี่ชิ้นครับถึงจะได้เงินเป็น100 ล้านอย่างเงี้ย
เออ ของพี่มันไม่แพงเนาะก็ค่าเฉลี่ยก็ตกประมาณชิ้นละประมาณ100
ครับผม
บาทคิดง่ายๆ
อืม
อือฮึ
ก็ประมาณ1 ล้านชิ้นค่ะ
ปัจจุบันทางผลิตภัณฑ์ของ Basic Herb เนี่ยมีทั้งหมดกี่ผลิตภัณฑ์และกี่ SKU และ
ประมาณ300 SKU
300 SKU นะครับ
ขายดีจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 80 SKU เนี่ยจะเป็นสินค้าที่ขายดี
อืม
rotate ตลอด
ครับผมไอการที่เราจะขายสินค้าไปต่างประเทศมันต้องได้รับมาตรฐานอะไรบ้างครับ
ค่ะ อย่างน้อยก็ต้องมี GMP เครื่องสำอาง
อือฮึ
อืม
อันขั้นต้นเนาะก็เป็นเรื่องของ
ครับ
GMP อันที่สองที่เราได้มาก็คือเรื่องของฮาลาล
อืม
อันนี้เราได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะเครื่องหมายฮาลาลเนี่ยมันเป็นตัวช่วยทำให้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มมุสลิมเนี่ยมีความมั่นใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของ
อืม
อืม
เรามากขึ้น
อ๋อแล้วฝั่งตะวันออกกลางเขาชอบด้วยเรื่องเครื่องหอมต่างๆนานาถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
ก็เลยไปไกลเลยตรงนี้
ฉะนั้นพวก ใช่สัญลักษณ์ฮาลาลนี่ค่อนข้างสำคัญ
ค่ะ จากเดิมที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะคะว่าการทำฮาลาลนี่ทำยังไงบ้างก็คือก็จะมีกรมส่งเสริมเขาก็จะส่งที่ปรึกษามาช่วยเราในการพัฒนา
ครับ
ขั้นตอนการผลิตให้ได้มาตรฐานฮาลาล
อืม
แล้วพอเราผลิตตามขั้นตอนแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่จากฮาลาลเข้ามาตรวจสอบเราอีกทีนึงทำให้เราทำครั้งเดียวแล้วก็ผ่านเลย
ครับผม อ๋อประหยัดเวลาไปได้เยอะประหยัดต้นทุนไปได้ตั้งเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำก็คือเรื่องของการ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็ลดของเสียอันนี้เป็นโครงการ
อือฮึ
MDIC ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับผม
ทางกรมเนี่ยก็ส่ง consult มาส่งอาจารย์ที่ปรึกษามาช่วยวิเคราะห์เราว่าไอ้ของเสียที่เกิดจากการผลิตของเราเนี่ยมันเสียเยอะที่สุดตอนขั้นตอนไหน
ครับ อืม
อาจารย์เขาก็จะแนะนำว่าเอ้ยที่โรงงานอื่นเนี่ยเขามีวิธีการแบบนี้นะทำไมเราไม่ลอง adapt มาใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราได้ผลได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
แล้วได้ผลขนาดไหนฮะ
ก็พอทำปีแรกเราก็ลด ของเสียไปมูลค่า 500,000 บาทอะค่ะ
โอ้โหเอามีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอีก500,000
เยอะเลยนะ
บาทเลยหลังจากลดตรงนี้
ใช่ค่ะก็เป็นกำไรเพิ่มขึ้น
อ๋อทั้งหมดทั้งมวลในคำปรึกษาเนี่ยเสียตังค์ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้เสียค่ะ
ฟรีเลยเหรอีโอ
ฟร ค่ะ
คือ้มาให้คำปรึกษาฟรีเลย
ใช่ค่ะ
โหดีจังเลยครับ
มาละดีไหม
ค่ะ
ดีมากเลยอันนี้
แหมรีบคิดเลยนะจะทำอะไรนะเรารีบ
ครับผมคิดอยากทำอะไรขึ้นมาเลยตอนนี้
ถูกต้องเรารีบปรึกษากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเลยดีกว่าเอางี้ขออนุญาตไปชมได้ไหมว่ามีอะไรบ้างแล้วตัวไหนขายดีที่สุด
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเคเลยค่ะ
ไปเลย
ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ
โหเยอะมากเลยนะครับ
เยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแบบหลายประเภทเลย
ครับผมอันนี้เป็นโซนของไทยโฮมสปา
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
หมายความว่าเราสามารถซื้อแล้วไปทำสปาที่บ้านได้อย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องค่ะ
อ๋
ครบเลย
แทนที่จะไป
อ
มี
สปาแล้วก็ไปทำเองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม มีอะไรบ้างครับตรงนี้
หลักๆเวลาเราไปทำสปาเนี่ยอย่างน้อยผู้หญิงชอบสครับ
สครับนะครับ
ขัดตัว
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะก็
ตัวนี้
มีหลายกลิ่นเนาะ
จะเป็น ค่ะเราก็จะเป็นสครับที่ผสมกับสมุนไพรเช่นมีมะพร้าวหรือว่ามีมะกรูดเนี้ยค่ะแล้วก็มีมะขามอะไร
หอมอ่ะ
ก็คือทั้งหมดจะเป็นสมุนไพรของไทยหมดเลย
พวกเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวนี้นะฮะก็คือสครับแล้วก็ขัดผิวเงี้ย
ค่ะ
ชาวต่างชาติอย่างเงี้ยครับสินค้าตัวไหนที่แบบเขาชอบ
ถ้าสครับเลยเนี่ยจะมีอยู่2กลิ่นที่ลูกค้าชอบก็คือตัวมังคุดกับตัวมะพร้าว
มังคุดน่ะเหรออ๋อเพราะอะไรก็ถึงชอบของตัวนี้เป็นพิเศษครับ
ใช่ มังคุดเนี่ยมันมีตัวช่วยที่ทำให้ลดเรื่องสิวและริ้วรอยเพราะฉะนั้นเวลาเราสครับเนี่ยก็เหมือนว่าแบบว่าเราสามารถขจัดสิวได้ด้วย
อืมอืม อืมคือ
เดี๋ยวผมต้องลอง
เออ มัน
ลองนะลองนอกจากจะชอบเรื่องกลิ่นแล้วมันมีคุณประโยชน์มากมายด้วยแล้วเขาใช้แล้วได้ผลจริงเขาเลยชอบแล้วมีอะไรอีกครับ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มี Herbal Cream ก็คือเป็นครีมบำรุงหลังจากที่เราทำสปาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีกลุ่มที่เราเรียกว่า
อือฮึ
spa oil
ครับ
อืม
spa oil เนี่ยของเราก็จะมีกลิ่นที่อ่ะทางยุโรปชอบ
ครับ
lemongrass เนี่
โอ้ชอบตะไคร้เหรอ
ตะไคร้เหรอ
ยเขาชอบ
โอ้เหรอเออ
จริงเหรอไม่น่าเชื่อเนาะ
ตะไคร้
เนาะเอาล่ะมีสินค้ามากมายนะครับสำหรับไทยโฮมสปานะครับ category นี้เนี่ยอันไหนขายดีสุดครับ
ค่ะ แนะนำเลยไทยเบลน
ไทยเบรน
ไทยเบลนคืออะไรครับอันนี้
เป็นไทย aroma oil
อือหือ
สำหรับนวดตัว
เอาเราซื้อกลับไปแล้วใครนวดให้อ่ะ
นวดเองนะครับ
ให้คุณแฟนก็ได้
นวดเอง เอาให้แฟนนวดให้โดนแฟนด่าดิ
ค่ะ อ่า <laughs>
ก็ต้องนวดให้แฟนซะมากกว่านะตะกี้ปอไป
ค่ะ
จริง
นวดน้ำมันมาแล้วใช่ไหม
ไปนวดมาเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นกลิ่นมะกรูดคือน่าจะเป็นตัวนู้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็น spa oil อันนี้นวดแล้วมัน
อ๋อ
กลิ่นยังติดอยู่เลย
คลายกล้ามเนื้อได้ด้วย
อืมมันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อด้วยกลิ่นยังติดอยู่เลยเดี๋ยวก็ลงหม้อลงกระทะก็พอดี
อ่า
ใช่ไม่ใช่ต้มยำ
กลายเป็นต้มยำ <laughs> ไอ้ที่ว่าขายดีที่สุดเนี่ยปีหนึ่งขายได้สักกี่ชิ้นครับ
เฉพาะตัวอันนี้นะคะ
ครับ
ก็หลักแสนชิ้นนะคะ
หลักแสนชิ้น
ใช่ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ชอบนี่จะเป็นชาวต่างชาติประเทศไหนครับ
คนจีนค่ะ
คนจีนจะชอบมากเลย
คนจีน
ใช่
เหล่านี้ใช่ไหมนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับไทยสปาโฮมเห็นบอกมีส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพิ่งออกมาใหม่
ไม่ใหม่ค่ะแต่ลูกค้านิยมตลอดเป็นแบบฮอตฮิตตลอดเวลาเลย
best seller ของที่นี่จริงๆไหนครับขอพา
ใช่ค่ะ
ไปดูได้ไหมครับไปดู
ไปดูหน่อยครับ
ค่ะ
เอาละครับแล้วนี่ก็คือสินค้าที่เป็น signature ของทางร้าน Herb Basic นะครับผมมันคืออะไรอีกครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า Scent of เชียงใหม่
ครับผม
อืม
กลิ่นของเชียงใหม่ค่ะ
กลิ่นอะไรครับกลิ่นประตูท่าแพอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นกลิ่นคูเมืองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีไหม กลิ่นคูเมืองเหรอมีเหรอ
ไม่แน่ใจว่ามันจะหอม
<laughs> มันเป็นกลิ่น
ค่ะ
แต่มันเป็นกลิ่นสมุนไพรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อะไรบ้างครับมีทั้งหมดกี่กลิ่นครับเนี่ย
เราทำทั้งหมด4กลิ่นจะเป็นกลิ่นของดอกไม้ผสมขึ้นมาแล้วเราก็จะ
ครับผม อือฮึ อือฮึ
ตั้งกลิ่นว่าเป็นกลิ่นของเชียงใหม่ตอนเช้า morning afternoon evening แล้วก็มีกลิ่น night
อ๋อนี่ในยามค่ำคืน
เชียงใหม่กลางคืนนี่น่าสนใจ
อือหือหลงไหลน่าค้นหา
ค่ะ
อืม
อืมอุ้ยหอมนะ
ก็หอมหวาน
คือมีตัวแล้วเนี่ย
ค่ะ
หน้าล่ะเรามีบ้างไหม
กำลังพัฒนาค่ะ
กำลังพัฒนาด้วย
ใช่ค่ะก็ปีนี้เราก็เข้าร่วมกับโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเหมือนกันเป็นโครงการที่เรียกว่า
ครับผม
Mini ITC ซึ่งจะช่วยเราพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับหน้า
ครับ อืม
ก็จะเสร็จประมาณปลายปีนี้ค่ะ
ปลายปีนี้จะได้เห็นกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะใช้สมุนไพรไทยๆเนี่ยที่เชียงใหม่นี่แหละ
เน้นสมุนไพรเชียงใหม่
อ่า
โดยเฉพาะเลย
อ่
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจด้วยนะครับ
าต้องติดตามแหละอย่างนี้จะติดตามทาง Herb Basic ได้ที่ไหน
ตรงนี้จะเรียกว่าถนนคนเดินวันอาทิตย์นะคะก็จริงๆเราเปิดทุกวัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีในเซ็นทรัลที่เชียงใหม่ก็จะมีเซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่
ครับ
ครับ
อืม
ในสนามบินก็มีค่ะมีทั้งขาออกในประเทศแล้วก็ขาออกต่างประเทศ
อ๋อสามารถหยิบก่อนขึ้นเครื่องได้เลย
ครับผม ไม่ยาก
ใช่ค่ะ
สบายๆเลยนะครับผมแหมวันนี้ต้องถามคุณดอนครับรู้สึกไงบ้างครับที่กับการให้เราเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่แท้ๆเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราหกระเหินไปทำงานกรุงเทพแต่สุดท้ายก็กลับมาที่เชียงใหม่แล้วก็สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรของเชียงใหม่เนี่ยจนมีชื่อเสียงระดับโลกเลยทีเดียว
ภูมิใจแล้วก็ดีใจก็คือเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งที่เราพัฒนาต่อยอดมาจากคุณแม่เนี่ยก็สามารถขยายให้มันเป็นกิจการ ที่สามารถเลี้ยงดูน้องๆได้อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมนำสมุนไพรของเชียงใหม่เนี่ยมาพัฒนาจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีไปทั่วโลกเลยอย่างนี้ต้องยกให้คุณดอนเนี่ยเป็น The Great สุดยอดนักคิดจริงๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ได้ไปสัมผัสความภาคภูมิใจของคนไทย กับผลิตภัณฑ์เครื่องหอมโฮมสปากันแล้ว คุณน็อตและคุณปอเดินทางมากันต่อที่อุทยานวิทยาศาสตร์ เพื่อพบกับเทคโนโลยีที่ถูกนำมาพัฒนาในการรักษาความปลอดภัย กับบริษัทวินบรอดแบนด์ที่พัฒนาระบบ IT Solution เพื่อตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัย สำนักงาน ออฟฟิศ จนมีผู้มาใช้บริการกว่า 30 องค์กรต่อปี
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อมาพบกับเจ้าของบริษัทวินบอร์ดแบนนะครับที่เขาพัฒนาระบบ IT Solution
ครับ
ทำให้การเป็นอยู่ของคนเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาคารที่พักอาศัยตึกสำนักงานหรือว่าออฟฟิศเนี่ยนะครับผม
ครับผม ครับผม
และแน่นอนนะครับเขามีลูกค้ากว่า 30 องค์กรด้วยกันสร้างรายได้ให้ถึง 12 ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โห สุดยอดมาก และที่สำคัญเนี่ยเขายังเป็นประธานกลุ่มเครือข่าย Digital Cluster จังหวัดเชียงใหม่นะครับ หรือว่าเชียงใหม่ Digital Hub นะครับ ซึ่งเป็นแบบการรวบรวมผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลเนี่ยมาช่วยเหลือ
อืม
แล้วก็พัฒนานักธุรกิจ SME ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย ผมว่าหลาย ๆ คนคงอยากเจอเขาแล้วพี่
ถูกต้องครับผมเพราะงั้นอย่าเสียเวลาเลยไปหาเขากันดีกว่าครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณเสนีนะครับนี่แหละฮะน้องปอครับคุณเสนีนะครับเจ้าของบริษัทวินบอร์ดแบนด์
สวัสดีครับ ครับผม นี่ไง
ครับ
พี่เสนีแอบถามนิดนึงอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ปัจจุบันอายุ 43 ปีครับผม
43 ปีแล้วพี่เสนี
43 ปี
ยินดีครับ
คืออย่างนี้ทำธุรกิจนี้มานานขนาดไหนแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่ 16 แล้วครับครับ
ไอ้จุดเริ่มต้นของการมาทำธุรกิจตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็คือเราเป็นอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านทางด้านเทคโนโลยีจากอินเทอร์เน็ตความเร็วต่ำนะครับแล้วหลังจากนั้นนะเมื่อปี
ครับ
2547 ในส่วนของรัฐบาลก็สนับสนุนให้คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นก็เลยมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ครับ
แล้วก็ให้บริษัท TOT มาทำการติดตั้งให้ลูกค้าที่พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับ
ครับผม
ในส่วนของผมก็เลยตั้งบริษัทมา support ให้กับ TOT ในการติดตั้งอุปกรณ์เพื่อใช้งานกับอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตัวนี้
อืม
อ๋อติดตั้งสายติดตั้งโมเด็มอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
ใช่ครับผม
อ๋อก็คือคลุกคลีกับวงการอินเทอร์เน็ตมานานแล้วตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยทีนี้
อินเทอร์เน็ตมานาน ใช่ครับ
อืม
แล้วจริงๆคุณเสนีเป็นคนเชียงใหม่ไหม
บ้านเกิดอยู่จังหวัดพะเยา
อ๋อไม่ไกลไม่ไกล
ครับ ไม่ไกลครับ
ก็คนเป็นคนภาคเหนือแหละ
เป็นคนภาคเหนือครับ
สุดท้ายก็มาจัดตั้งบริษัทที่นี่
ใช่ครับ
มาพัฒนากลายเป็น IT Solution ในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อย่างไร
เนื่องจากเราให้บริการติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วนะครับเราก็คลุกคลีกับลูกค้าว่าลูกค้ามีความต้องการเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ
อืม
นะครับอย่างเช่นเขาเอาอินเทอร์เน็ตมาแล้วเขาจะใช้ตัวนี้ทำยังไงได้บ้างเนี่ยครับก็จะมีการติดต่อกับอุปกรณ์ตัวอื่นๆอย่างเช่นกล้องวงจรปิดอะไร
ครับ อืม
ครับ
พวกนี้มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการหา solution มา support ให้ลูกค้า
อืม
อืม
คำว่า IT Solution เนี่ยเราก็จะมีตัวอุปกรณ์
อืม
ตัวอุปกรณ์เรียกว่า device ตัว device เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์อย่างเช่นกล้องวงจรปิด
ครับ
ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้พอเรามีอุปกรณ์แล้วเราก็ IT Solution ก็จะเอาอุปกรณ์พวกนี้มาเชื่อมต่อ
อืม
เป็นระบบเครือข่าย
อืม
หรือว่า Network แล้วต่อมาก็คือพอเชื่อมต่อกันแล้ว
ครับ
ทางฝั่งผู้ใช้จะติดต่อกับตัว Solution นี้ยังไงมันก็จะมีตัวที่เรียกว่าแอปพลิเคชันต่อมาตัวสุดท้ายก็คือตัว S ในส่วน IT Solution เราก็ต้องมี Support and Service
อืม
ในการตรวจเช็คสุขภาพของระบบว่าทำงานได้ดีไหมอุปกรณ์เสื่อมสภาพไหมการกระจายสัญญาณเนี่ยกระจายสัญญาณเป็นยังไงบ้างประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้าง
อืม เห็นว่าตอนนี้ได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยหรือว่าในกลุ่มที่มีคนหมู่มาก
ใช่ครับ
กับสถานการณ์โควิดตอนนี้มันคืออะไรครับ
ครับ เราเรียกระบบนี้ว่าสแกนใบหน้าหรือการจดจำใบหน้า
ครับ
ครับ
อืม
นะครับเราก็เลียนแบบการทำงานของมนุษย์เหมือนกัน
ครับ
อย่างผมรู้จักคุณน็อตรู้จักคุณปอเนี่ยผมก็ต้องมี ใบหน้าคุณน็อตกับคุณปออยู่ในสมอง
อืม
อ๋อเคยเจอกันแล้วจำได้แล้วฉันรู้จักเธอ
ใช่ไหมครับ เคยดู ในทีวีก็จำหน้าไว้ว่าอยู่ในสมอง
อ่าอ่า อ่า
พอมาเจอวันนี้พอตาเห็น
ครับ
ก็ส่งภาพใบหน้าไปส่งที่สมองว่า ภาพคนนี้คือใคร
ครับ
สมองก็มีตัวประมวลผลที่สามารถเก็บรูปภาพได้
ครับ
อืม
ซึ่งจะเอารูปภาพจากไหนมาก็ได้จาก Facebook จากอะไรก็ได้ให้เขาจำไว้
อืม
จริงเหรอขนาดนี้เลยเหรอ
เอางี้ พูด แล้วมันเยอะมันงงไปดูของจริงดีกว่านะ
ได้ครับผม
ว่าวิธีการทำงานเขาเป็นยังไงแล้วให้พี่เสนีเนี่ยค่อยๆอธิบายดีกว่าไปเลยครับพี่ครับ
ได้
ครับผม
โอ้โหนี่ใช่ไหมครับคืออุปกรณ์ของเรา
ใช่ครับผม
มีชื่อไหมครับมีชื่อเรียกไหมครับ
ก็เราเรียกย่อๆว่า MTF
MTF
MTF ก็คือ
MTF
Mass Temperature แล้วก็ Face Recognition
โอ
อ๋อก็คือหน้ากากอุณหภูมิแล้วก็หน้า
้
ครับใบหน้า
การตรวจสอบตรงนี้
ครับผม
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 วิธีการทำงานทำยังไงครับผม
ใช้ ยังไงพี่
ก็วิธีการทำงานเราก็จะมีตัว บริหารจัดการที่ติดตั้งอยู่บน Cloud Server นะครับ
ครับ
ครับผม
จากนั้นเราสามารถเอาอุปกรณ์ตัวนี้ไปติดตั้งที่ไหนก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
อืม
แล้วเราก็มีแอปพลิเคชันมาครอบส่วนของการใช้งาน มันก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่าตรวจสอบใบหน้า
ครับ
อืม
ก็คือเราจะเอารูปจากไหนก็ได้ สมมุติจะให้มันรู้จักใครนะครับ
ครับ
ก็เอารูปคนนั้นใส่เข้าไป มันก็จะตรวจสอบ 3 อย่าง ก็คือ 1 ใส่หน้ากากไหม
อืม
ถ้าไม่ใส่หน้ากาก มันก็จะบอกว่ากรุณาสวมหน้ากาก แต่ถ้าอุณหภูมิถ้าปกตินะครับต่ำกว่า 37.5 ก็บอกว่าอุณหภูมิปกติ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงก็จะแจ้งว่าอุณหภูมิผิดปกติ
แล้วถ้าเกิน
ถ้าเราเอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เรียกว่าประตูไฟฟ้าอย่างตัวนี้ครับมันก็สามารถควบคุมได้
ครับ
อ๋อเหรอ
สมมุติว่าไม่เข้าเงื่อนไขทั้ง3อันไม่ให้ประตูเปิด
อ่าฮะ
อ๋อ
อ๋
อย่างเงี้ยครับ
สมมุติแบบเอาไปใช้ใน
ออย่างนี้ได้เลย
ครับได้เลย
องค์กร
โอ
ครับผมแล้ว
้เจ๋งอะ
ก็มี เสริมก็คือเครื่องพ่นแอลกอฮอล์พอมาสแกนหน้าปุ๊บผ่านปุ๊บก็
รับเจล
รับสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ
อ๋อ
ก็ปลอดภัยจากเชื้อโรค
ปลอดภัยแน่นอน
ไร้การสัมผัส 100%
ลองปอลองดูซิว่าเขาจะรู้จักปอไหม
ผมลอง ผมตื่นเต้นเขาจะจำผมได้ไหมเนี่ย
ครับ
อ้าวไม่สวมหน้ากาก
เออ
เฮ้ยนี่ไง
อุ้ยขึ้นชื่อขึ้นชื่อ
ครับ
มันมีชื่อด้วยนี่มีหน้าขึ้นด้วย
เห็นไหม ผมเป็นศิลปินชื่อดังอยู่นะครับเขารู้จักผม
นี่นะฮะ ลองหน่อยได้ไหม
พี่ลอง
ได้ครับนะครับ ปึ๊บ
นี่รู้จักด้วย
นี่โอ้
รู้จักคุณน็อต
รบกวนอะไรอย่างนั้นครับ
ทำไมครับ
อะไรครับ
ขอรูปทันยุคทันสมัย
<laughs> อันนี้ได้แล้วเหรอ
รูปโบราณมาก
พอมาสแกนปุ๊บ
ครับ
เวลาจะขึ้น เราก็จะไปเชื่อมต่อกับโปรแกรมบริหารจัดการบุคคลมาลงเวลา
ตอกบัตร
ว่ามาถึงเมื่อไหร่
ทำงานอะไรประมาณนี้ครับ
ไอ้นี่โดดงานกี่รอบเนี่ยออกจากออฟฟิศไปกี่รอบโดนนะอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โดนนะ
ผมว่าน่าจะต้องมีคนเอาไปใช้หลายที่ของเรามีที่ไหนใช้อุปกรณ์ตัวนี้บ้างครับที่เราส่งให้
ครับผม ครับผม ก็อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย ในส่วนของวัดอุณหภูมิหน้ากากนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งให้โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับจำนวน4เครื่อง
อืม ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็คณะ ศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีก4เครื่อง
ครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็กำลัง กระจายทั่วประเทศ
อืมยากไหมครับกว่าจะทำให้คนรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
จริงๆก็มีความยากอยู่เนื่องจากเราเป็น IT Solution
ครับ
ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่เป็น Product ที่เป็นชิ้นเป็นอันมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการแก้ไขปรับปรุงให้เข้ากับการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยครับ
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามุ่งพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่โชคดีที่กับผมเนี่ย
ครับ
ในส่วนของบริษัทวินบอร์ดแบนด์นะได้เข้าร่วมโครงการนะครับโครงการพัฒนาการรวมกลุ่ม และการเชื่อมโยงอุตสาหกรรมเป้าหมาย
อือฮึ
นะครับจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อืม
ให้ทำการรวมกลุ่มผู้ประกอบการที่เชี่ยวชาญทางด้านดิจิทัล
ดิจิทัลอา
อืม
อย่างเดียวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
อืมอืม
ตอนแรกรวบรวมได้ 20 กิจการ
ครับ
ครับ
นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ ผู้ประกอบการที่มีความเชี่ยวชาญแต่ละด้าน เริ่มตั้งแต่ เราเรียกว่าต้นน้ำก็แล้วกันก็คือ เป็น digital marketing
ครับ
นะครับ digital content
อืม
กลางน้ำอีกส่วนหนึ่งก็อย่างเช่นของผมก็คือพัฒนาระบบขึ้นมาดังนั้นใน 20 กิจการนะก็จะครบวงจรทั้งหมดในส่วนของดิจิตอลนะครับพอเข้าร่วมปุ๊บก็มีการเชื่อมโยงนะครับกับเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกเราก็เลยใช้ในส่วนของ
อืม อืม
digital marketing ในการขยายฐานลูกค้าในการสร้างคอนเทนต์เพิ่มยอดขายเพิ่มรายได้ได้มากขึ้น
อืม ในวันนี้นะครับพี่เสนีเรียกว่าเป็นคนรวบรวมนักดิจิตอลได้ไหมเรียกว่านักไอที
ครับ ครับ
ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนสร้างเครือข่ายให้เหนียวแน่นสามารถลดต้นทุนลดเวลาต่างๆนานาได้เนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วรู้สึกภูมิใจนะครับในส่วนของที่เรามาพัฒนาที่บ้านเกิดเมืองนอนนะครับแล้วก็ยังสร้างประโยชน์แก่ ผู้ประกอบทางด้าน SME นะครับหรือแล้วก็สมาชิกในกลุ่มนะครับก็พัฒนาเศรษฐกิจภาพรวม
อืม ครับผม ครับ
ในท้องถิ่น
แหมอย่างนี้แหละครับเขาถึงเรียกว่าเป็น
ดีจัง
The Great สุดยอดนักคิดของเราจริงๆนะครับผมสุดยอดเลยครับผม
ครับขอบคุณครับ
น้องปอครับวันนี้เดินทางมาเชียงใหม่กับพี่ครับได้เจอธุรกิจ2แบบด้วยกันนะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนอะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
อันหนึ่งก็คือเอาสมุนไพร
ใช่เป็น
พื้นบ้านมาสร้างมูลค่าอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของ IT เลยคนละเรื่องเลยเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผม จริงๆผมรู้สึกประทับใจนะแล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ที่เห็นว่าธุรกิจที่แบบเริ่มจากชุมชนหรือว่าจากในพื้นที่เนี่ย
ครับ
มันเติบโตได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยคนเริ่มธุรกิจเนี่ยมีความรู้ในด้านหนึ่งอาจจะขาดการวางระบบการจัดการที่มันควรจะเป็นอะซึ่งมันอาจจะช่วยได้เยอะในการที่ธุรกิจจะเติบโตอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยก็ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่แบบมาช่วยตรงนี้แล้วก็ดีใจแทนคนไทยครับที่เห็นธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยค่อยๆพัฒนาแล้วเศรษฐกิจเราก็จะดีขึ้นไปด้วย
อืม ครับ ครับ อืม ถูกต้องเลยครับ
เดี๋ยวผมจะต้องทำธุรกิจบ้าง
อ่ะ
ครับผม
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่เสนีแล้วขอบคุณน้องปอ
ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่เสนี
ด้วยนะครับผมขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ครับ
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 ทุกคนล้วนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ขอเพียงพัฒนาศักยภาพในตนเอง และดึงจุดเด่นที่มีอยู่รอบตัวมาต่อยอด สร้างมูลค่าทั้งตัวสินค้าและบริการ เพื่อให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ก็จะสามารถสร้างรายได้ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง และคนรอบข้างได้ หวังว่าการเดินทางกว่า 687 กิโลเมตร ที่เรามายังจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพบกับ The Great สุดยอดนักคิดในวันนี้ จะทำให้ใครหลาย ๆ คนเริ่มมองเห็นโอกาสจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว นำมาต่อยอดและสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ อายุน้อยร้อยล้านแคมเปญพิเศษ The Great สุดยอดนักคิด ขอเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่จุดประกายความฝันให้กับคนที่อยากประสบความสำเร็จ และส่งต่อแนวทางในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้ทุกๆคนลุกขึ้นมาลงมือพัฒนาสินค้าของตัวเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ